ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ราศีเมษธาตุไฟมีอารมณ์เร่าร้อนรุนแรงรักใครรักจริงรักนานไม่สานสัมพันธ์แบบนอนกับใครก็ได้ในเรื่องสังเวียนรักมักเป็นผู้นำเสมอชอบบุกมีความสุขกับการเป็นผู้กระทำโดยไม่สนใจคู่เมคเลิฟว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรคนราศีนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงคิดว่าตนเองเป็นผู้คุมเกมได้ดีรสนิยมเรื่องเซ็กซ์ดุดันเร่าร้อนเกินบรรยายจุดปุ๊บติดปั๊บแต่ถ้าสถานที่ไม่เป็นใจคนราศีนี้ก็ไร้อารมณ์ร่วมเนื่องจากธาตุไฟเมื่อ เจอน้ำมันก็จะลุกโชนแต่ถ้าเจออากาศชื้นจุดยังไงก็ไม่ติดหรอกครับคนที่เกิดราศีนี้มักเป็นคนแข็งแรงกำยำถ้าเป็นชายอันหนึ่งต้องเป็นผู้ที่เล่นกล้ามโชว์ความแข็งแรงให้ล่อตาล่อใจผู้หญิงแต่คนราศีนี้มักของขึ้นเร็วมีอารมณ์ง่ายจึงทำให้เป็นคนที่ใช้งานเยอะแต่อายุการใช้งานของอารมณ์ดับเร็วควรงัดออกมาเผด็จศึกตั้งแต่อายุน้อยๆเพราะถ้าเข้าเลขสี่สิบแล้วนั้นพลังทางเพศจะหดหายไม่สู้ซ่า เหมือนเดิมเครื่องเพศของคนเกิดราศีนี้ทำนายว่าถ้าเป็นชายขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่แต่แข็งแกร่งดุจหินผาไม่มีสภาวะเหี่ยวหดนกกระจอกไม่ทันกินน้ำหรือล่มปากอ่าวเร็วอหนึ่งถ้าเป็นหญิงขนาดจะพอดี แต่จะมีกล้ามเนื้อช่องคลอดที่แข็งแรงเป็นพิเศษฟิตเปรี้ยไม่หย่อนคล้อย